เรื่องย่อละครเรื่องผาแดงนางไอ่ตอนที่ 28 ออกอากาศวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน31 เหตุการณ์คือพังคีตัดสินใจใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ในร่างของคำสิงห์ เมื่อรู้ว่าการเป็นพญานาคจะทำให้ไม่สมหวังในความรัก แถมยังต้องสร้างความไม่สบายใจต่อไอรดาที่รับบทโดยเดียร์น่า ฟลีโปอีก จึงได้ทำให้พังคีซึ่งรับบทโดยตูมตามยุทธนาได้ตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ในร่างของคำสิงห์เพื่อหวังที่จะให้ได้อยู่เคียงข้างไอรดาอีกครั้ง ติดตามรับชมละครเรื่องผาแดงนางไอ่ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน31 และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง True ID ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ID TV Box